ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทดลองตอนกิ่งพริกไทยกันนะครับ จริงๆแล้วผมลองอยู่หลายวิธีนะการขยายพันธุ์นี่ไม่ว่าจะเป็นการชำนะครับก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับรากมันไม่ค่อยออกนะครับจริงๆตอนก็เคยลองแล้วนะครับก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีวิธีไหนที่ใช้ได้ผลก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมก็จะนำมาทดลองปรับใช้ดูนะครับทีนี้วันนี้นี่เดี๋ยวผมจะมาลองตอนอีกครั้งนะครับ แต่ก่อนเนี่ยที่มันตอนไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็คือ อ่าผมอาจจะไปทำในฤดูที่มันอาจจะมีความชื้นไม่มากนะครับอ่า ทีนี้ อ่าผมจะมาทำในฤดูฝนเลยนะครับอ่าตัวตัวที่ผมจะเลือกตอนนี้จะเป็นตัวนี้เลยนะครับอ่าตัวที่อาจจะดูแล้วอ่อนๆนิดนึงนะครับอ่าตัวนี้แต่ว่าที่ผมสังเกตนะครับมันจะมีตัวรากเนี่ยออกมานะครับเนี่ย ตรงปลายรากเนี่ย นะครับ อ่าตรงปลายรากนี่เห็นไหมครับอ่ามันจะเหมือนกับมันจะพร้อมอ่างอกออกมาครับผมก็เลยจะใช้ตรงนี้ตอนนะครับอ่าจะจะใช้ตรงข้อตรงนี้เลยนะครับที่มันพร้อมจะเจริญเติบโตนะครับแต่ก่อนนั้นนะครับผมอ่าใช้พวก ที่เป็นแบบอ่ามันอาจจะแก่เกินไปนะครับอย่างตรงนี้นะครับ อ่ารากมันอาจจะแก่เกินไปนะครับแต่ก่อนที่ใช้ตอนผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะยากนะครับอ่าเดี๋ยวผมมือลองนิดนึงให้เห็นนะครับเนี่ย ปรากฏว่ามันมันไม่งอกออกมาเลยนะครับ อ่าอันนี้คือมันถึงเราจะตอนตรงนี้แต่รากมันไม่งอกเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยว อ่าผมจะทดลองตอนตัวที่แบบ อ่าที่มันกิ่งยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับอ่า อ่าตรงนี้นะครับที่รากมันพร้อมจะงอกออกมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะ อ่าได้ผลหรือเปล่านะครับอ่าสำหรับการตอน ตัว ต้นพริกไทยด้วยวิธีนี้ นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอ่าความแก่ความอ่อนของตัว อ่าข้อตอนที่เราเลือกนี่แหละ นะครับอ่ายังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือแนะนำให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่า วิธีการที่เรามาตอนกิ่งพริกไทยแบบเนี้ยจะได้ผลหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันผมลองชำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับอ่าแล้วก็ ลอง ทำอย่างอื่นอ่าการตอนก็ตอนไปแล้วนะครับแต่มันไม่ใช่ฤดูฝนก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับตัวกิ่งนี้มันก็หายากเหมือนกันนะครับตรงนี้ หายากมากนะครับต้นหนึ่งนี่ที่จะขึ้นรากแบบนี้นี่น้อยนะครับ ผมก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ อ่าที่เราไปซื้อต้นพริกไทยนี่มันราคาแพงนะครับเพราะว่าต้นหนึ่งนั้นมันออกกิ่งที่จะเป็นลักษณะ แบบเนี้ย ก็คือ อ่ามีกิ่งสองกิ่งนะครับ อ่าในต้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงมือตอน แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ เพราะว่า อ่ามือหนึ่งถือถ่ายโทรศัพท์นะครับ